Let the good times roll!
เอ้เอ้
มือวาง มือวาง พวกกูมือวางอันดับหนึ่งเอ้ยตำนานมึงอย่าทำตาม พวกกูมือวางอันดับหนึ่งเอ้ยมือวาง มือวาง พวกกูมือวางอันดับหนึ่งเอ้ยตำนานมึงอย่าทำตาม พวกกูมือวางอันดับหนึ่งเว้ย
พวกกูเลิกโอกันสามทุ่มก้มหน้าทำงานกันหามรุ่งได้เวลาสแกนนิ้วแต่บุหรี่ยังไม่หมดเลยสตาร์ทรถไปเหมือนฉลามพุ่งดีดบุหรี่ยาวไกลไปตั้งสามทุ่งมุ่งฝ่าสายลมไปที่กองขยะโชคชะตาฟ้าลิขิตไม่ละหานยุ่งครึ่งชั่วโมงผ่านไปไฟมันติดแล้วเว้ยไอ้สัส
เงี้ยเงี้ย ไอเบสไฟไหม้ เชียเบสทำโรงงานไฟไหม้
อ๋อ เฮียอะไรวะ คุยโทษทีครับเพื่อนผมทำไฟไหม้ไม่ได้ฆ่าใครตายไม่ได้ทำอะไรให้นี่ก็แค่ดีดนิ้วก็ทำไฟติดได้ถ้าขยับอีกนิดมันคงระเบิดจนไหม้และรู้จักเปล่าพลังปานเพลิงแค่แค่ปล่อยฮาคิจะคิวปิดวางเพลิงแค่สอนแง่คิดให้มีสติวางเชิงถ้ามาก็ครบซีแม่เขากีทางอำเภอก็แค่ตอนทิ้งไม่ได้หันไปมองพี่เบิร์ดไล่ร้องเป็นบทเป็นกรที่พวกผมต้องรีบเพราะอยากกลับไปนอนถ้าอยากไปจริงๆพวกกูต้องทิ้งเป็นซองทำไงได้ต้องรีบสแกนนิ้วอ่ะควันเข้าปอดกูบอกสแกนผิวประตูจะปิดรีบบิดมันเลงลิ้วเพื่อนกูมันเท่ทำไฟไหม้แค่ปลายนิ้วคุย
เย็ดเย็ดไอเชียเบสอย่างเอาอ่ะไอเชียเบสเขามีพลังว่ะเขามีพลังมหาศาลมากมายเลยว่ะเย็ดเย็ดสามารถทำไฟลุกได้อ่ะไอเชีย โคตรเอาอ่ะ มือวาง มือวาง พวกกูมือวางอันดับหนึ่งเอ้ยตำนานมึงอย่าทำตาม พวกกูมือวางอันดับหนึ่งเอ้ยมือวาง มือวาง พวกกูมือวางอันดับหนึ่งเอ้ยตำนานมึงอย่าทำตาม พวกกูมือวางอันดับหนึ่งเว้ย มือวาง มือวาง พวกกูมือวางอันดับหนึ่งเอ้ยตำนานมึงอย่าทำตาม พวกกูมือวางอันดับหนึ่งเอ้ยมือวาง มือวาง พวกกูมือวางอันดับหนึ่งเอ้ยตำนานมึงอย่าทำตาม พวกกูมือวางอันดับหนึ่ง